เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้พามาชม Honda Accord โฉม G9 เข้าใหม่และเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับคันนี้ไมล์ใช้งานน้อยมากนะฮะ 73,000 โลครับคุณผู้ชมเสนอขาย 589,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์นี่ประมาณเดือนละหมื่นถ้วนนะใครสนใจคันนี้เนี่ยตามไปดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับไฟหน้า Full LED มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับล้อเนี่ยเป็นล้อเดิมนะครับขอบ 17 ฮะคุณผู้ชมนะครับกระจกด้านข้างเนี่ยพับเปิดปิดระบบไฟฟ้าคันนี้มี LaneWatch มาให้ด้วยนะครับกล้องมองมุมอับสายตานะครับภายในสวยๆโครงสร้างเกรด A สวยงามน่าใช้นะครับรถเนี่ยเป็นรถประวัติศูนย์นะครับเบาะคู่หน้านะฮะปรับแบบไฟฟ้าเลยนะครับจอทัชสกรีนแอร์ออโต้นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้แบบนี้พวงมาลัย multifunction นะครับ push start มีให้แล้วนะคุณผู้ชมภายในตกแต่งด้วยลายไม้นะครับสวยงามน่าใช้อีกหนึ่งคันนะฮะนี่ฮะโอ้โหราคาเนี่ยลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่า 50 เซนเลยนะคุณผู้ชมสนใจคันนี้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปแคมรี่มือ2นะครับวันนี้เอารถสไตล์ผู้บริหารมาให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัว Honda Accord 2.0 EL นะครับปี 2016 ครับหรือว่า Accord โฉม G9 นั่นเองนะครับคันนี้ไมล์ใช้งานน้อยมากคุณผู้ชมนะฮะไมล์ใช้งานแค่ 73,000 โลนะครับเสนอขาย 589,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนละหมื่นถ้วนนะคุณผู้ชมคันนี้ได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะฮะและเป็นสีขาวมุกด้วยนะสีพิเศษนะครับมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยออกอยู่ล้านกว่าเลยนะคุณผู้ชมคันนี้ราคาลดลงมากว่า 50% เลยนะครับใครที่หารถผู้บริหารนะครับไว้ใช้งานนะช่วงล่างนิ่มๆนะครับแล้วก็ รูปลักษณ์เนี่ยค่อนข้างทันสมัยเนี่ยก็ต้องคันนี้เลยนะคุณผู้ชม Honda Accord นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะออปชั่นทั้งภายในภายนอกแล้วก็โครงสร้างรอบคันเลยนะว่าคันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะครับรับประกันให้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับเล่มเนี่ยไม่มีชำรุดสูญหายนะครับไม่มีกับสีกอไม้แน่นอนนะครับรับประกันได้นะฮะ มาเริ่มกันที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยเขาเป็นไฟ Full LED เรียบร้อยนะครับเปิดปิดระบบออโต้นั่นเองนะครับหรือว่าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับโอ้โหด้านหน้าสวยมากครับคุณผู้ชมไฟตัดหมอก LED คู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับป้ายทะเบียน 5 กบ 5990 นะครับสวยงามมากนะครับผิวพรรณบอดี้อะไรต่างๆก็คมสวยนะครับสีขาวเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้นะฮะภายในอะไรต่างๆเนี่ยผมได้ดูไปรอบนึงแล้วนะครับใหม่มากคุณผู้ชมโครงสร้างเกรด A แน่นอนนะครับเดี๋ยวตามไปดูได้เลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆด้านข้างคมสวยนะครับผิวพรรณบอดี้คมสันอะไรคมเหลี่ยมต่างๆเนี่ยเนียนกริบนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับ นี่ฮะโอ้โหมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับกระจกข้างเนี่ยพับเปิดปิดระบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานจาก Honda นะครับนี่ฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับคิ้วกระจกเนี่ยตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมนะรอบกระจกเลยนะครับรถ D segment เนี่ยที่ราคาสูงๆนะครับรถผู้บริหารเนี่ยนะครับเขาจะเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับคันนี้เนี่ยนะฮะได้โครงสร้างเกรด A นะครับแล้วก็ไมล์น้อยแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าตกลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดง กว่าครึ่งราคาเลยนะชมคันนี้คุ้มมากนะฮะไฟท้ายเนี่ยเขาจะได้มาเป็นไฟ LED Light Guiding นะครับโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยมีเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางให้นะครับ2จุดด้านหลังนะครับตรงสเกิร์ตเนี่ยตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมแล้วก็ที่เปิดฝาท้ายเนี่ยนะฮะก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะชมกล้องหลังกล้องถอยมีให้ครบนะครับนะกล้องมองขณะถอยจอเนี่ยก็มีให้เช่นกันนะครับคันนี้ความปลอดภัยดีนะครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับเอาไปขับขี่กันช่วงปีใหม่นี้เอาไปใช้งานกันนะครับนะเป็นของขวัญให้ คุณผู้ชมเองนะครับ ด้านท้ายนี่ฮะโอ้โหสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้เนี่ยเก็บสัมภาระเก็บของได้เยอะเลยนะครับนะช่วงตัวรถเขาเนี่ยจะยาวนะคุณผู้ชมนั่งได้สบายๆเลยนะนี่ครับ นะครับ นี่ฮะคานหลังนะฮะโอ้โห โครงสร้างดีมากครับคุณผู้ชมคันนี้นะครับสวยเลยนะปี 2016 นะครับมาใช้งานแค่ 70,000 โลนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาดีมากนะครับนี่ฮะน็อตนะครับทุกตัวไม่มีการขันไขขยับนะครับฝาท้ายยังเห็นรอยสปอตเม็ดอาร์คชัดๆอยู่เลยครับชมนะครับฝาท้ายเดิมนะนี่ฮะสแตนเล่นะครับโอ้โห เดิมทุกจุดนะชมนะครับสบายใจได้นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้เนี่ยรีบติดต่อมาเลยนะครับเพราะว่าอยู่ไม่นานแน่นอน Accord Camry ของที่เพชรยนต์เนี่ยนะครับเข้ามานะฮะวัน2วันหรือว่า3วันเนี่ยติดจองเรียบร้อยนะครับยิ่งเป็นรถที่หาได้ยากด้วยนะครับแล้วก็ไมล์ขนาดนี้เนี่ยไมล์น้อยมากนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะผู้ชมเดี๋ยวจะติดจองเอานะแนะนำว่าให้รีบติดต่อมาที่ 088-899-4496 นะครับหรือจะ add Line ID มาที่ TOP PRP 92 ก็ได้นะครับสวยมากนะ Accord โฉม G9 นะครับเดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างตรงประตูกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่ โอ้โห ภายในนะครับกว้างๆแบบนี้ฮะผู้ชมตกแต่งมาด้วยวัสดุลายไม้นะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับนี่ฮะโอ้โหสปอตเม็ดอาร์คนะครับ เห็นเป็นเม็ดๆเรียงเป็นตับแบบนี้ครับชมมั่นใจได้ว่าคันนี้เนี่ยไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับคุ้มค่าแน่นอนฮะพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถดูคลิปประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยนะคุณผู้ชมหรือพี่ๆท่านใดที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าใกล้ๆปริมณฑลอะไรพวกนี้นะครับสามารถเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงมาทดลองขับได้เลยนะคุณผู้ชม นะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะฮะตรวจรถให้ฟรีนะครับครอบคลุม274 จุดรอบคันนะครับสบายใจได้ซื้อกับที่เพชรยนต์นะครับ มีวารันตีให้นะผู้ชมซื้อรถออกไปเนี่ยภายใน30วันถ้าเกิดรถเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับเอามาเคลมฟรีได้เลยนะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับและยังไม่พอครับผู้ชมเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ครอบคลุม274 จุดเนี่ยไปให้นะครับ ออกรถไปนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าอะไรอะไรจะไม่มีนะผู้ชมนะครับมีประกันเครื่องเกียร์ตัวนี้อยู่เนี่ยแถมฟรีไปให้เลยนะครับมูลค่า 20,000 บาทเอาไปใช้งาน1ปีเต็ม นะครับก็ใช้งานได้อย่างสบายใจหายห่วงนะครับซื้อรถมือสองเนี่ยผมเข้าใจนะพี่ๆนะครับหลายท่านกังวลนะครับว่ารถเนี่ยจะเกิดปัญหามีอะไรหรือเปล่านะครับเราตรวจเช็คมาเรียบร้อยนะผู้ชมมีช่างผู้เชี่ยวชาญจากด้านนอกนะครับตรวจเช็คให้นะครับเราไม่ได้ตรวจเองนะเดี๋ยว จะหาว่าเตรียมกันอีกนะครับ <laughs> โครงสร้างฝั่งนี้เดิมแท้แน่นอนเกรด A นะครับนี่ดูไปพร้อมกันได้เลยนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะครับคันนี้ยังว่างอยู่นะคุณผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าจะว่างอีกนานไหม นะครับใครที่กำลังลังเลอยู่นะฮะ นะออกรถภายในปีนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับก็คือการแถมประกันเครื่องเกียร์แล้วก็มี ลุ้นรางวัลนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลช่วงปีใหม่นี้นะครับลุ้นล้านนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ฮะ โอ้โหสปอตนะครับอยู่เดิมๆชัดแบบนี้ฮะคุณผู้ชมนะครับ Accord โฉม G9 เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลย นะครับผมเห็นขับขี่บนท้องถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับรถสไตล์ผู้บริหารเนี่ยนะฮะและราคาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจับต้องได้แล้วนะคุณผู้ชม 589,000 บาทนะครับออกมือหนึ่งป้ายแดงตอนนั้นเนี่ยจะอยู่ล้านกว่าเลยนะคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะสปอร์ตเมนักฝั่งนี้ก็อยู่สภาพเดิม นะครับพี่ๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจัดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องขึ้นมาเซ็นที่กรุงเทพให้ยุ่งยากนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมเลยไปเซ็นเอกสารนะครับมาทีเดียวก็คือวันมารับรถที่เพชรยนต์นั่นเอง นะครับคันนี้นะครับ 2.0 EL นะครับนี่ฮะโอ้โหสวยงามมากคุณผู้ชมนะครับพี่ๆท่านไหนเล็ง Accord โฉม G9 ไว้อยู่นะครับบอกเลยคันนี้สวยมากนะครับห้ามพลาดเลยและไมล์น้อยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดตามหาตัว G10 นะครับผมก็มีนะสีขาวสีบลอนด์เงินนะครับทักมาสอบถามกันได้นะครับราคาเนี่ยก็จะสูงกว่ากันประมาณ 300,000 นะฮะอย่างคันนี้ 500,000 คันนี้ก็ประมาณ 800,000 กว่า นะครับ แล้วแต่ทางเลือกของผู้ชมนะครับนี่ฮะโอ้โห Accord โฉม G9 ก็สวยเช่นกันนะครับรูปลักษณ์แรงต่างนะครับเดี๋ยวผมพามาชมออปชั่นภายในไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่ฮะภายในใหม่มากครับผู้ชม นี่ฮะโอ้โหได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าสภาพเบาะตึงๆใหม่ๆแบบนี้ฮะผู้ชมนะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับทำความสะอาดสปามาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control นะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยมี Econ Mode ให้เล่นนะครับ Traction Control การลื่นการไถลมีให้นะครับมาที่ด้านข้างนะครับนี่ฮะตกแต่งมาด้วยวัสดุลายไม้สีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับสามารถ memory เบาะได้นะครับ2จุดนะเซตตั้งค่าได้เลยนะครับแล้วแต่การใช้งานของชมนะครับมือเปิดด้านในเป็นแบบโครเมียมนะครับนี่ฮะด้านข้างนะตกแต่งมาด้วยฐานสีดำ piano black แบบนี้ครับชมคันนี้เนี่ยกระจกเปิดปิดระบบไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับและกระจกข้างเนี่ยสามารถปิดแบบออโต้ได้ด้วยนะฮะ Lane Watch นะครับมีให้ในคันนี้นะครับกล้องมองมุมอับสายตานั่นเองนะครับก็เวลาถอยจอดในสถานที่ต่างๆถอยเข้าซองเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับที่จะชนนะมีเซ็นเซอร์เตือนให้ นะครับนี่ฮะคอนโซลใหญ่ๆแบบนี้ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับตัดสลับกับสีดำแบบนี้เพิ่มความหรูหราทรงสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับพี่ๆท่านไหนที่กำลังเลือกนะฮะระหว่าง Camry กับ Accord นะครับ Accord เนี่ยเขาจะได้ ในเรื่องของความสปอร์ตที่มากกว่า Camry นั่นเองนะครับบวกกับความหรูหราภายในตัวรถเข้าไปเนี่ยผมมองว่านะครับน่าใช้งานมากๆครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับปุ่ม push start อยู่ด้านซ้ายตรงนี้ฮะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับนี่ฮะสตาร์ทเดินเครื่องเงียบๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ฮะไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ 73,348 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ก็ทรงสปอร์ตนะครับสวยงามน่าใช้อีกหนึ่งคันขออนุญาตเบาเสียงนิดนึง นะฮะ นี่ครับ ถัดมาที่ตัวจอนะครับจอเครื่องเสียงเนี่ยระบบทัชสกรีนนะครับสามารถมีจอแสดงผลด้านบนให้ด้วยนะครับฟังวิทยุได้ฟังเพลงได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรต่างๆได้นะครับใส่กล้องหลังกล้องถอยก็มีมาให้เช่นกันสามารถดูได้เลยนะครับนี่จอด้านบนนะครับสามารถนี่ฮะเลือกปรับระดับได้นะครับใกล้ๆนะแล้วแต่การใช้งานของผู้ชมเลยนะครับมีให้เช่นกันในคันนี้นะครับแล้วเวลาถอยจอดอะไรต่างๆเนี่ยมีเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางให้ด้วยนะครับตัวแอร์เนี่ยแอร์เป็นระบบออโต้นะครับแยกซ้ายขวาอิสระนะครับฐานเป็นสีดำ piano black แบบนี้ครับคุณผู้ชมโหสวยมากนะครับมีที่เก็บของให้ตรงนี้เล็กน้อยนะครับรูเสียบชาร์จ USB มีให้ด้านขวานะครับ นะฮะใครที่หารถผู้บริหารไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับที่การใช้งานดีๆช่วงล่างนิ่มๆเนี่ยต้องบอกเลย Accord ตอบโจทย์มากนะครับ เกียร์ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ฮะมีปุ่มเปิดปิดม่านหลังไฟฟ้าแบบ อัตโนมัติให้ด้วยนะครับนี่ฮะ เวลาถอยจอดหรือว่าแดดร้อนอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถปิดเปิดได้นะครับสะดวกมากๆครับผู้ชมนะฮะนั่งสบายๆขับขี่ไม่เมื่อยนะครับคอนโซลก็ตกแต่งมาด้วยลายไม้แบบนี้ฮะผู้ชมนะครับสวยมากคันนี้ 589,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์นี่ประมาณเดือนละหมื่นถ้วนเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.39% นะครับถือว่าดอกเบี้ยต่ำมากนะผู้ชมนะครับกระจกมองหลังก็ตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับด้านบนแผงควบคุมไฟใช้งานได้ปกติฮะคุณผู้ชมนะครับมีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะครับคันนี้ Airbag ให้มาถึง 8 ใบนะครับเนื่องจากเป็นตัว Minor Change ปี 2016 นะครับความปลอดภัย เยอะอยู่แล้วนะครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารเนี่ยเขาคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเป็นหลักนั่นเองนะครับนี่ฮะตรงกลางนะครับมีที่ใส่ของให้เก็บกุญแจอะไรต่างๆได้หมดนะครับที่พักแขนใหญ่ๆแบบนี้ครับผู้ชมนี่ฮะเปิดออกมานะครับยังมีรูเสียบชาร์จ power outlet ให้อีก1จุดนะครับ HDMI 1 จุดนะครับแล้วก็เสียบชาร์จ USB แล้วก็ใส่ของได้ด้วย นะครับภายในถือว่าดูดีมากครับผู้ชมสภาพเกรด A A บวกเลยคันนี้ผมให้ นะครับเพราะว่าไม่มีร่องรอยของการขูดขีดอะไรต่างๆเลยรอยฉีกขาดก็ไม่มีนะครับตัวเบาะนะครับใหม่ทุกส่วนเลยครับผู้ชมนะฮะคันนี้นะครับยังว่างอยู่นะครับแนะนำเลยนะผู้ชมนะครับ เปิดด้านหลังมานะครับ เป็นเบาะผู้บริหารนั่นเองนะครับเบาะใหม่ๆตึงๆนะครับสภาพเบาะดีมากครับผู้ชมนั่งสบายๆไม่เมื่อยนะครับขับขี่ทางไกลหรือว่าขับขี่ในเมืองเนี่ยก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับเวลาเราขับขี่ใช้เวลานานๆนะครับคันนี้เนี่ยเขาจะให้ของเรื่องความสะดวกสบายขับขี่ไม่เมื่อยนะครับไม่ปวดหลังแรงต่างนะครับช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างที่ การใช้งานดีนุ่มนวลนะครับเกาะท้องถนนนะครับให้การขับขี่เนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นนะครับภายใน legroom นะฮะกว้างๆแบบนี้ที่พักเท้านะครับเหยียดขาแรงต่างเนี่ยก็ไม่เมื่อยเลยนะครับแอร์หลังเนี่ยเขาให้มา2จุด นะครับด้านหลัง นี่ฮะด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆคันนี้แนะนำเลยนะครับโครงสร้างเกรด A แน่นอนนะครับ 589,000 บาทครับคุณผู้ชมนะครับผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณเดือนละหมื่นถ้วนนะฮะใครสนใจคันนี้เนี่ยรีบติดต่อมาเลยนะครับนี่ฮะสดๆร้อนๆเลยลูกค้ามาดูคันนี้สวยจริงๆนะฮะแนะนำลูกค้าเลยนะครับได้คันนี้ไปเนี่ยนะคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่ฮะมีลูกค้ามาดูนะสดๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาเครื่องยนต์ให้ดูนะครับใครที่สนใจคันนี้เนี่ยรีบติดต่อมาเลยนะครับที่ 0888994496 นะครับหรือจะ add Line ID มาที่ TOP PRP 92 ก็ได้ Contact เดี๋ยวผมขึ้นให้ด้านล่างมุมขวานะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะรถเขาสวยสะดุดตาจริงนะลูกค้ามาชมแบบสดๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมเปิด ห้องเครื่องให้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้ว่าโครงสร้างเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะครับ มา คันนี้เป็นตัว 2.0 EL นะครับปี 2016 Minor Change นะครับ ห้องเครื่องเนี่ยเขาจะได้มาเป็นเครื่องยนต์นะครับ Honda iVTEC นะครับ 2.0 ลิตรเป็นเบนซินล้วนเลยนะคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตพวกตัวน็อตอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีรอยคราบน้ำมันเกาะติดนะครับน็อตทุกตัวเนี่ยนะครับ ไม่มีการขันไขขยับนะครับบริเวณหัวกะโหลกหรือว่าเบ้าโช้คเนี่ยยังเห็นรอยสปอตแมนดาชัดแบบนี้นะครับน็อตทุกตัวนะอยู่คงสภาพเดิมนะครับสภาพคานด้านข้างนะครับก็ไม่มีบิดเบี้ยวเสียผิดรูปแต่อย่างใดนะครับนี่รูกลมสวยนะครับคันนี้ไม่มีชนหน้ามาแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวออกให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดก่อนปล่อยรถนะสบายใจได้นะครับนี่ฮะตัวคันหน้านะครับก็อยู่สภาพเดิมทุกจุดนะฮะคันนี้ไม่มีจิ้มหน้ามาแน่นอนครับคุณผู้ชมแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเสื่อมนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับของเราเนี่ยบริการเต็มที่เลยนะคุณผู้ชมนะครับอันไหนเสียอันไหนเสื่อมหรือว่าเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับนี่ฮะน็อตทุกตัวไม่มีการขันไขขยับนะครับมาที่ ฝาหน้านะครับนี่ครับมีโช้คค้ำนะมีในรถที่ราคาสูงๆนะครับก็การเปิดปิดฝาหน้าแรงต่างเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับนี่ฮะ น็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับลอนขึ้นรูปฝาหน้าเนี่ยก็อยู่คงสภาพเดิมๆนะครับฉนวนกันความร้อนอยู่เดิมๆครับชมนี่ฮะ รูระบายอากาศกลมสวยนะครับไม่มีรอยบิดเบี้ยวผิดรูปแต่อย่างใดนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวเขาทำความสะอาดออกให้ทั้งหมดนะครับ รอยสปอตไม่ยังเห็นชัดๆแบบนี้ฝาไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนครับผู้ชมสบายใจได้นะครับตอนลูกตัวก็ไม่มีการขันไขขยับนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมคันนี้นะครับโครงสร้างสภาพเกรด A แน่นอนนะผู้ชมที่ผมคัดมาถ่ายให้ชมกันนะครับ Accord โฉม G9 ฮะชมตัว 2.0 EL นะครับปี 2016 Minor Change คันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงฮะคุณผู้ชม 589,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนละหมื่นถ้วนนะฮะใครที่อยากลดยอดผ่อนนะครับสามารถดาวน์เข้ามาได้ไม่ว่ากันนะครับส่วนใครที่ไม่อยากใช้เงินออกรถนะครับถ้าเครดิตดีไปได้ฟรีดาวน์ได้นะคุณผู้ชมนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.39% เท่านั้นถือว่าต่ำมากนะครับคันนี้มีประวัติการเป็นฉะนั้นแรงต่างเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ทุกระยะแน่นอนนะครับเอาทะเบียนเนี่ยไปตรวจได้นะครับเราไม่มีการหมกเม็ดหรือว่าดัดแปลงรถมาแน่นอนนะครับหากตรวจพบเนี่ยเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน 100% นะคุณผู้ชมนะครับก็ฝาก Accord โฉม G9 คันนี้ไว้ด้วยนะครับผมมีโฉม G10 อีกประมาณ 2-3 คัน 4 คันนะคุณผู้ชมเอามาจอดด้านหน้าเนี่ย2คันนะครับสีบลอนด์เงินกับสีขาวนะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากสอบถามรายละเอียดนะครับในการออกรถแรงต่างเนี่ยก็สามารถทักมาได้มีทั้งโฉม G9 โฉม G10 นะคุณผู้ชม นะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจนะแนะนำว่าให้รีบติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนนะครับเงินจองเนี่ยไม่มียึดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านคืนเงินจองให้เต็มจำนวนนะครับจองเพื่อมาล็อกรถไว้ก่อนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวชมเนี่ยจะพลาดเอานะครับเพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีกว่า 30-40 ท่านนะครับขายบนพื้นที่ออนไลน์นะครับสื่อคันนี้กระจายไปทั่วแน่นอนคนอื่นก็เห็นแบบพี่ๆเช่นกันนะครับแนะนำว่าให้จองมาล็อกรถไว้ก่อนถ้าถูกใจคันนี้นะครับหรือว่ามาดูรถตัวจริงแล้วไม่ถูกใจเนี่ยสามารถเปลี่ยนคันได้ไม่ว่ากันนะชมนะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Camry มือ 2 ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ